สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันพุธที่ 19 มิถุนายนนี้ วันนี้ราคาเคลื่อนที่ 2,329 ประเด็นเลยคือผ่านได้ไหม จะสูงกว่า 2,337 ได้หรือเปล่า ถ้าผ่านได้นี่ก็ขึ้นเลยนะ แล้วถ้าตรงนี้ไม่ได้ล่ะ จะมีโอกาสปรับตัวลงไปข้างล่างอีกรอบได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ดูเวลา โอมขึ้นมาช้านี่มัน 7:50 แล้วอะแต่ดีว่าข่าวไม่เยอะนะครับ ผมอ่านข่าวเพลินเอง กองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย คงทองที่ระดับ 825.31 ตันนะครับ นี่เป็นราคาปิด 2,329.45 ตอนนี้ก็ราคานี้แหละพี่ 2,329 นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้เลย คืนนี้ประกาศตัวเลขดันออก ดันมีนะเนี่ย 3 ทุ่มนะครับ ในส่วนของ NAHB Housing Market Index เป็นดัชนีตลาดที่อยู่อาศัย ดัชนีตลาดบ้านนะพูดง่ายๆ ออกโดยสถาบันสร้างบ้านแห่งชาตินะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิม 45 คาดการณ์ 45 ก็คือไม่ได้บอกว่าจะส่งผลบวกส่งผลลบ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย ตลาดอเมริกาหรือตลาดโคเมกเนี่ยเขาปิด คือจะเรียนอย่างนี้ คือตลาดในโลกนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ออสเตรเลียโตคอมอะไรพวกนี้ จนไป อิมิเรตจนไปแอฟริกา จนเข้ายุโรปในช่วงบ่าย ตลาดที่ซื้อขายใหญ่ที่สุด คือไม่ใช่ว่าหลาย ๆ ประเทศไม่ใหญ่นะ มันใหญ่แต่น้อยกว่าโคเมกประเทศเดียวที่มันเปิดอเมริกาครับเขาปิด ลูกพี่ปิดเนี่ยอย่างเงี้ย แสดงว่าวันนี้ราคาจะเคลื่อนที่ไม่ได้แบบกระชากจน new high หรือกดลงไป low อะไรเงี้ย น่าจะเคลื่อนที่ในกรอบแคบๆวันนี้ ถ้าคนที่ชอบแบบซื้อขายในกรอบแคบก็ผมว่าวันนี้ก็ได้อยู่นะครับ เป็นวันหยุดราชการครับ เป็นวัน Juneteenth นะครับ เป็นวันเขาเรียกว่า เป็นวันสิ้นสุดการซื้อขายทาส อันนี้เพิ่งออกมาปีนี้ปีเท่าไหร่ดูสิ24 เขาเพิ่งจะประกาศเป็นวันหยุดราชการในยุคของคุณโจไบเดนเองนะครับ ประมาณสัก ถ้าเป็นพศก็ประมาณปี 64 ใช้มา 2-3 ปีแล้วนะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับวันนี้ คือพูดง่ายๆว่าตลาดมันจะไม่หวือหวามากอะเอางี้ดีกว่า ข่าวหลักๆที่ผมเช็คไม่มีข่าวใหม่เลย ข่าววันนี้ที่พี่ๆจะอ่านจะเจอนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขเมื่อคืนนะครับ ยอดค้าปลีกออกมาแบบแย่ ส่งผลบวกต่อทอง แต่พอเราไปเช็คในตลาดหุ้นอเมริกาบวกทุกตัวนะครับ ไม่ใช่บวกทุกตัวใช้คำพูดผิด ดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 ขึ้นหมดนะครับ หุ้นก็ขึ้นทองก็ขึ้น ข่าวมีอะไรอีกจะมีข่าวภูมิรัฐศาสตร์ทางฝั่งอิสราเอลก็จะเป็น คุณเนทันยาฮูเขาออกมาขอบคุณนะครับของคุณแอนโทนีบลิงกินนะครับ ว่า ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลในเรื่องของอาวุธนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจำกัดการส่งออกอาวุธมาให้กับอิสราเอลตอนนี้ก็เหมือนน่าจะกลับมาปกติแล้วนะครับคุณแอนโทนีบลิงเกนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับของทางสหรัฐนะครับท่านนี้ก็ มีความสำคัญเหมือนกัน ข่าวหลักๆมีประมาณนี้ครับพี่ เมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมด5ครั้งเปิดตอน9โมงนะครับที่ราคา 40,500 ลงทั้งวันครับ <coughs> จนถึงบ่าย2เนี่ย มาปรับอีกทีหนึ่ง5โมงกว่าเลย นะครับ จาก500หล่นลงไปถึง300นะครับปิดตลาดที่ 40,200 มาดู Gold Spot เมื่อวานเปิดตลาด 2,323 ปิดที่ 2,311.5 นะครับจริงๆเมื่อวานผมทำนะกี่โมง ช่วง 3-4 โมงประมาณเนี่ย11มานานแล้วไม่ใช่5โมงนะ ประเด็นคือค่าเงินบาท เมื่อวานปิด 2,311 ใช่ไหมว่ากันเรื่องนี้ก่อน วันนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย 2,329 ก็ประมาณ29ลบ11 18เหรียญ18เหรียญจาก300เนี่ยโอ้โหนี่ควรจะขึ้นมาสัก200เลขกลมๆนะ180 บาทก็ประมาณนัก470 480แต่ว่าบาทเนี่ย 36.83 อ่ะตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่อ่ะ 36.60 กว่า เกือบ20 ตังค์อ่ะ ผมว่า ดูทรงแล้วมันไม่น่าไปแบบ400ปลายหรอก ผมว่า400ก็บุญแล้วเพราะบาทมันแข็ง spot gold ปรับตัวขึ้นนะครับเรียนก่อน ดูทรงแล้ว พี่ดูเนี่ยเมื่อวาน จาก10กว่า ไล่ขึ้นมาเมื่อคืนนี้ยัน28 29นะเมื่อคืน มีไฮประมาณนัก32 33ด้วยซ้ำนะครับ เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัว spot ขึ้น ดีครับต่อราคาทองคำแท่งแต่บาทแข็งเนี่ยมันกดผมว่าไม่น่าขึ้นถึง180 200ผมว่า100นี่ก็เก่งนะ ตรงนี้นะครับเปิดวันนี้น่าจะ400ได้มั้ง เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวนะครับจากการบวกลบแบบง่ายๆมาเข้าเรื่องเราดีกว่า เนี่ยค่าเงินบาท 36.66 โอ้จะเอาที่ไหนไปขึ้นแล้วนี่ บาทมันแข็งนะไม่ผ่าน 36.88 อันนี้เป็นค่าเงินบาทนี่เป็นแท่งละ1วันนะครับ ปรับตัวขึ้นแล้วครับ ไม่ผ่าน แสดงว่าต้าน 36.88 และ 37.2425 เนี่ยสำคัญแล้วตรงนี้นะครับ นี่เป็นต้านนะ ถ้าปรับตัวเขียวๆขึ้นเขาเรียกว่าบาทอ่อนบาทอ่อนทองคำแท่งชอบครับ แต่ถ้าบาทแข็งเนี่ย spot gold ปรับตัวขึ้นเนี่ยพี่จะเห็นในเช้านี้ก็รู้ครับ เพราะเมื่อคืนน่ะถ้าจำไม่ผิดนะผม เห็นราคาอยู่ ทองคำแท่ง พักตัวลงไปถึง 40,200 กว่าบาทนะครับสักพักนี่พระบาทมันแข็ง ตั้งหลักได้ spot gold ปรับตัวขึ้นตามตัวเลขมันราคามันวิ่งกลับเลย300กว่าอย่างรวดเร็วนะครับ300นี่300ปลายเลยนะ ประเด็นก็คือแนวรับยังอยู่โซนเดิมครับ 36.56 พี่ๆฟังกันทุกวันอาจจะดูเบื่อๆ แต่วิธีการคิดมันใช้ได้อยู่นะ เขาเคลื่อนที่อยู่แบบนี้แหละครับพี่ถ้าตราบใดจุดต่ำยังยกอยู่ไม่ได้หลุด36 บาทเนี่ย เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมก็มองว่าค่าเงินบาทยังเอื้อต่อราคาทองคำแท่งอยู่ดี นอกเรื่องนิดนึง ทองคำแท่ง ถ้าราคาอยู่บริเวณประมาณ 40,200 ประมาณนี้นะพี่ไม่ได้หลุดเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจเลย ถ้าหลุดมันต้องหลุด 40,000 อย่างเงี้ย โอกาสที่จะไปซื้อที่ถูกกว่าน่าจะมี แต่ถ้าราคายังป้วนเปี้ยนยังแบบ 40,200 นิดๆเด้งกลับมา 40,300 400 แบบเนี้ย ส่วนตัวผมมองว่าทองคำแท่งไม่น่าลงนะ น่าจะปรับขึ้นมาได้นะ สำหรับการเทรดระยะสั้นนะอันนี้ไม่ได้ลง detail ในเรื่องเครื่องมือในการวัดนะครับ ไปต่อนะบาทมันก็บาทกดดันราคาทองนะครับเรียนก่อน เพราะ spot gold ปรับตัวขึ้นเนี่ย ระบาทแข็งแบบเนี้ยผมว่าราคาขึ้นไม่เยอะหรอก บาทมันแข็ง ว่ากันในเรื่องของ XAU หรือ spot ทองนะครับแท่งละ1ชั่วโมงตอนนี้จะ8โมงแล้วล่ะพี่อีก ไม่ถึง10นาทีเลย อันนี้เป็น7โมง นะครับ6โมงตี 5พูดง่ายๆเลยว่าตั้งแต่ราคา กระชากขึ้นมาจากบริเวณ 2,310 เนี่ยเห็นไหมมันมีต่ำกว่าด้วยนะตั้งหลักได้เนี่ยประกาศตัวเลข แล้ววิ่งปื๊ดขึ้นเลย แล้วก็พักลงมาด้วยนะแล้วขึ้นต่อโคตรโหด เนี่ย โคตรโหดเลย ขึ้นแล้วพักทิ้งไส้ตั้งหลักวิ่งขึ้นต่อ ฉะนั้นในขณะนี้ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ครับผมอยากรู้ครับว่า ราคาเนี่ยที่ ปรับตัวลงมาระดับ แนวรับนะ 2,310 มีต่ำกว่าด้วยนะ แถวเนี้ย ถ้าชอบ เล่นสั้นหรือคนชอบซื้อ มันเป็นเวลาของพี่ๆเลยครับ เวลาราคาตัวลงมาต่ำๆเนี่ย พยายามสิ่งที่ไม่ควรจะคิดนะใช้ขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่า สงสัยลงแล้วมั้งเซลเลยแล้วกันวะ ตั้งหลักได้บริเวณราคาพวกเนี้ย เขาเอาเลยนะเนี่ยพี่ดูตลาดเฉลยหมดเนี่ยพี่ดูได้เลยเนี่ยดูด้วยตัวเองเลยเนี่ย ราคาโซนเนี่ยแท่งโคตรใหญ่เนี่ยทุกครั้งเลยเนี่ยดูเลยเนี่ย 2,310 ส่วนตัวเป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวนะครับพี่ผมว่าถ้าชอบซื้อหาจังหวะโซนนี้ และ 2,299 ตีสัก 2,300 พี่ดูสิครับแถวนี้ครับพี่ดูครับ อันนี้หน้าบังมันไม่รู้ เนี่ยตั้งหลักได้วิ่งขึ้นนะเนี่ยวิ่งขึ้นนะเนี่ย จุดต่ำเริ่มยกแบบเนี้ย ถือว่าดีนะ สรุปดีกว่า ถ้าคนที่ชอบซื้อนะครับเอาคนชอบซื้อนะครับผมว่าโซนล่างพี่ซื้อได้หมดเลย ถามว่า 2,310 ซื้อได้ไหมก็ตลาดมันเฉลยไปแล้วเนี่ยเฉลยหมดเลย 2,299 ถึง 2,300 หล่นลงมาโซนเนี้ยน่าซื้อดีไหมพี่ดูจากกราฟพี่ไม่ต้องเชื่อผมเลยพี่ดูด้วยผลลัพธ์ด้วยตัวเองจะดีกว่านะครับ พูดอะใครมันก็พูดได้อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยกราฟเนี่ยมันไม่หลอกหรอก แนวรับ 2,286 ราคาเนี่ยถามว่าซื้อได้ไหมถ้าเป็นมุมมองผมนะผมว่าซื้อได้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะหลุดไงพี่ เพราะถ้าหลุดจากราคาเนี่ยโอกาสที่เราจะไปเจอ 2,280 2,270 มันจะสูงเท่านั้นเอง แนวรับที่มีนัยสำคัญที่ถือว่า ส่วนตัวนะพี่ ผมวงกลมให้พี่แล้วครับ 2,300 เอาแนวต้านนะ แนวต้านจะบอกว่า 2,325 เป็นต้านก็ไม่ได้เพราะตอนนี้มันอยู่ 2,329 ฉะนั้นถ้าวันนี้จะขึ้นต่อไม่ควรหลุด 25 แล้วถ้าหลุดแล้วก็หลุดก็ข้างล่างเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดขึ้นได้และมีโอกาสขึ้นต่อยังให้น้ำหนัก 2,337 คำถามที่ผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะ มีคำถามคาใจกันคือความสูงนี่มันเตี้ยลงพี่เห็นใช่ไหมครับเนี่ย เตี้ยลงเตี้ยลงแบบเนี้ย แล้วมันจะขึ้นได้เหรอ ก็นั่นสิ มันจะขึ้นได้เหรอ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะเสี่ยงซื้อบริเวณแถวนี้เนี่ยตอนนี้นะครับอันนี้เรียนก่อนนะครับผมไม่มีเจตนาชี้นำว่าเซลเลยพี่โดดลงมาเดี๋ยวกำไรนู่นนี่ผมไม่รู้นะ อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ อย่าให้ฟันเลยพี่เดี๋ยวเดือดร้อนกันไปทั่ว ประเด็นคือราคาแถวนี้ถ้าใครเสี่ยงที่จะเซล ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,325 ผมมองลงต่อเลย แต่ถ้าเกิดว่าราคาแถวนี้เกิดเขาเบรกสูงกว่า 2,337 ขึ้นมาได้แบบ worst case นะ กระชาก ปึ้งระเบิดจาก 37 ผมมองเป้า 2,376 เลยครับ ถ้าเบรกนะ มันเป็นต้านสำคัญ ถ้าขึ้น 2,337 ยืนไม่ได้เนี่ย ก็ ราคาบนๆผมก็ไม่มองแล้ว ผมมองแค่นี้ ผ่านหรือไม่ผ่าน 37 40 เนี่ย 2,340 เนี่ยประมาณเนี่ย มันจะโซนๆเนี่ย รอบที่แล้วก็ขึ้นมาเป็นไส้เลยยืนไม่ได้แล้วก็ทิ้ง เนี่ยทิ้ง ยืนไม่ได้ก็ทิ้ง อันนี้ยืนได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ครับ เลือกให้ดี ถ้าชอบซื้อ ควรจะซื้อจากโซนแนวรับน่าจะปลอดภัยกว่า ถ้าชอบ sell จาก โซนพวกนี้ถ้า sell ไปแล้วเนี่ย เกิดเขาเบรกให้ไม่ได้จริงก็ต้องมอบตัว เพราะโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อมันจะสูง ก็แนะนำได้แต่เพียงเท่านี้ มีเท่านี้แหละพี่ คุยก็ไม่ต้องเยอะหรอก ภาพเดียวไม่ใช่คุยเอาแค่เป็นชั่วโมงนะ อันนี้ก็ไม่ไหวนะ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย อันไหนดีมีประโยชน์ลองไปฝึกหัดทำดู เพื่อเงินของพี่เอง ราคาตลาดมันจะพูดยังไงให้เห็นภาพดีนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ขอส่งท้ายให้ น้องเองก็ไม่ได้เทพ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ เป็นผู้หยั่งรู้มาจากไหนนะ ราคาที่พี่เห็นหรือวิธีการคิดได้มาจากการฝึกฝนเช่นกัน ผมเห็นแบบไหนในมุมมองส่วนตัว ผมก็เล่าให้พี่ฟัง ถ้าคิดว่าเรามีวิธีคิดคล้ายกันหรือกำลังฝึกอยู่ ลองฝึกดูนะครับ จะเป็นวันของพี่เหมือนกัน ถ้าเรา อาศัยลมหายใจของคนอื่นหายใจอยู่ตลอดเวลาระยะยาว มันจะอยู่ในตลาดยาก มันจะออกจากตลาดนี้ไป เพราะว่าความเจ็บปวดด้วยความเชื่อว่าก็คนนั้นบอกมาแบบนี้ คนนี้บอกมาแบบนั้น คนเหล่านี้จะไม่โทษตัวเองนะ โทษทุกคนยกเว้นตัวเอง ลองฝึกดู ผมก็ช่วยได้เท่านี้แหละพี่ ส่วนจะมีประโยชน์กับใครมากน้อย ก็อยู่ที่พี่นำไปใช้แบบไหน เท่านั้นเอง โชคดีนะครับ